สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม ลิสเติลบอยครับอยู่กับคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลหน้า YouTube วันละสองคู่ครับแต่ก่อนที่จะไปวิเคราะห์ฟุตบอลครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับช่อง ลิสเติลบอย วิเคราะห์บอลครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเนาะโอเคครับสำหรับทีเด็ดเมื่อวานสอง สองคู่เมื่อวานนี้ต้องกราบขออภัยจริงๆครับฝรั่งเศสครับเสียครึ่งครับส่วนเยอรมันก็เสียเต็มๆครับ เมื่อวานนี้ก็ ผิดพลาดกันไปครับก็ต้องกราบขออภัยจริงๆครับวันนี้มาว่ากันใหม่ครับ ส่วนท่านใดครับกำลังที่จะมองหาเว็บดีๆเล่นอยู่ครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับฟาฟาหนึ่งเก้าหนึ่งครับก็ค่าน้ำดีที่สุดครับกีฬาเนี่ยมีท่านเล่นถึงสามเซิร์ฟด้วยกันครับก็ฝากถอนเร็วครับก็ย้ำเลยครับว่าฝากถอนเร็วครับก็สนใจครับก็กดลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับก็มีกลุ่มทีเด็ด วี ไอ พี ด้วยนะรับรองครับพาท่านได้มาก็เสียแน่นอนครับสำหรับสองคู่วันนี้ครับเป็นเริ่มที่คู่แรกครับเป็นเกมระหว่างคริสเตียนซุนครับเปิดบ้านพบกับเอ็มจอนดาเลนครับเลทเปิดมาที่ครึ่งควบลูกครับเดี๋ยวเราไปดูสัดส่วนราคาบอลก่อนเลยนะสำหรับคู่นี้เนี่ย ในเบ็ดสามหกห้าครับ นะเบ็ดสามหกห้าครับราคาเปิดมาที่ครึ่ง ควบลูกครับแล้วก็สัดส่วนราคาบอลเนี่ยสกอร์สูงต่ำอยู่ที่สองครึ่งครับถือว่าสมเหตุสมผลครับคู่นี้ครับ ก็ ค่อนข้างชอบไปที่บอลต่อเจ้าบ้านนะแต่ก่อนอื่นเลยครับเดี๋ยวไปดูสถิติคร่าวๆครับ สำหรับการพบกันครับนี่ห้านัดหลังสุดครับคริสเตียนซุนเนี่ยชนะไปถึงสามครับเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งครับโดยสามเกมล่าสุดที่พบกันครับ ทั้งเหย้าและเยือนนะเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างคริสเตียนซุนเนี่ยก็เก็บใช้ได้ตลอดเลยถือว่าสถิติการพบกันเนี่ยค่อนข้างคมเลยทีเดียวครับ ส่วนฟอร์มในบ้านของคริสเตียนซุนครับห้านัดหลังสุดครับชนะสามครับแล้วก็แพ้ไปสองครับสามเกมล่าสุดพวกเขาก็ชนะรวดครับถือว่าช่วงหลังนี่ฟอร์มดีมากๆครับสำหรับคริสเตียนซุนครับ ก็ส่วนฟอร์มทีมเยือนครับ การเล่นเกมเยือนของเอ็มจอนดาเลนครับห้านัดหลังสุดครับชนะหนึ่งครับเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงสามครับก็รั้งอยู่ท้ายตารางครับถือว่าช่วงหลังนี่ฟอร์มย่ำแย่ครับสำหรับเอ็มจอนดาเลนครับ คู่นี้ครับผมมองไม่ยากครับผมมองว่าไม่น่าจะมีอะไรพลิกล็อกนะคริสเตียนซุนครับเจ้าถิ่นครับผลงานในบ้านถือว่ายอดเยี่ยมครับวันนี้เลทเปิดมาที่ครึ่งควบลูกครับสัดส่วนราคาบอลเนี่ยถือว่าจัดไปที่บอลต่อได้เลยนะผมค่อนข้างมั่นใจไปที่เจ้าถิ่นครับหนึ่งประตูยืนพื้นครับลุ้นประตูที่สองครับฟันธงไปที่คริสเตียนซุนครับสำหรับคู่แรกครับ ไปที่คู่ที่สองเลยแล้วกันครับฟินแลนด์พรีเมียร์ครับเป็นเกมระหว่าง เอส เจ เค เฮลซิงกิครับ ก็เปิดบ้านพบกับคอตกาครับเลทเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับ ไปดูฟอร์มครับสถิติที่เคยพบกันห้านัดหลังสุดครับโอ้โห เฮลซิงกิเนี่ยชนะไปถึงสี่ครับเสมอหนึ่งครับโดยสามเกมล่าสุดที่พบกันครับนี่ครับ สามเกมครับโอ้โหแพ้ขาดลอยครับสำหรับฮอตก้านะ สี่ศูนย์ ห้าหนึ่ง แล้วก็ หกหนึ่ง ครับ ถือว่า ค่อนข้าง เหนือชั้นกว่าครับสำหรับเฮลซิงกิครับทีมจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้ครับ โดยห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะรวดครับแต่ว่าสังเกตให้ดีครับเฮลซิงกิช่วงหลังนี่ชนะไม่ขาดนะชนะแค่ประตูเดียวครับ นี่ครับชนะ สองหนึ่ง ชนะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ สองหนึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ยจะหนักไปทางเสียครึ่งครับสำหรับเฮลซิงกินะ ก็เดี๋ยวไปดูฟอร์มของทีมเยือนอย่างคอตก้าครับ ก็ห้านัดหลังสุดครับ การเล่นนอกบ้านครับก็ชนะหนึ่งครับเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงสามครับ ก็เสียประตูนี่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ สองศูนย์ ครับ สามศูนย์ ครับ ก็ถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีนะสำหรับคอสก้าเนี่ย อ่ะเดี๋ยวไปเช็คสัดส่วนราคาบอลสักหน่อยครับสำหรับคู่นี้ครับในเบ็ดสามหกห้าครับราคาอยู่ที่สองครบสองครึ่งครับแต่ว่าจ่าย เจ้าถิ่นอย่างเฮลซิงกิเนี่ยเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสอง ตังค์ครับเพิ่มขึ้นมาสองตังค์ครับ ก็สกอร์สูงต่ำเนี่ยยังอยู่ที่สองควบสองครึ่งครับอขออภัยครับสกอร์สูงต่ำเนี่ยยังอยู่ที่สามควบสามครึ่งครับ ก็วันนี้ครับผมก็ยังชอบไปที่บอลต่อครับสำหรับเฮลซิงกิครับผมมองว่าสองประตูทำได้ครับลุ้นประตูที่สามไม่ยากครับให้เชียร์ไปที่เฮลซิงกิครับก็สรุปสองคู่วันนี้ครับก็ชอบไปที่ คริสเตียนซุนครับแล้วก็เฮลซิงกิครับต่อทั้งสองคู่เลยครับก็ค่อนข้างมั่นใจครับวันนี้ต้องเอาคืนสักหน่อยครับ เมื่อคืนนี้เจ็บหนักครับเยอรมันครับโอ้โหพระป่าคว่ำไปครับ ก็สองคู่ครับถ้าชื่นชอบก็ตรงกันครับก็จัดไปครับแต่ถ้าไม่ชอบก็สวนได้ครับก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขับกราบขออภัยจริงๆนะก็คอมเมนต์ติชมมาได้ครับผมก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขครับส่วนท่านใดครับที่กำลังมองหาเว็บดีๆเล่นอยู่ครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับฟาฟาหนึ่งเก้าหนึ่งครับกีฬาเนี่ยมีท่านเล่นถึงสี่เซิร์ฟด้วยกันครับค่าน้ำนี่แพงที่สุดครับก็ฝากถอนเร็วครับเรื่องการเงินเนี่ยมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับการันตีจากผู้ใช้ผู้ใช้งานจริงเนี่ยแสนกว่าท่านครับก็สนใจก็กดลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับสำหรับวันนี้ครับไม่มีฟุตบอลยูโรครับรายการนอร์เวย์แล้วก็ฟินแลนด์ครับก็เตะกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับก็ขอให้ทุกท่านครับโชคดีในค่ำคืนนี้ครับสวัสดีครับ